มาวันนี้เรามากันต่อกับชาดำเย็นนี่ครับชาดำเย็นสูตรเหยือกต่อครับวันนี้นะโอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือถุงกรองครับถุงกรองถุงกรอง ก่อนอื่นเราล้างถุงกรองก่อน ด้วยชาของเรานี่แหละ อย่าลืมนะ ต่อให้สะอาดยังไงอะบางทีอะมันมีกลิ่นมีอะไรพวกเนี้ย หลงเหลืออยู่ เพื่อไม่ให้กลิ่นอื่นมาปลอมปน ขออีกเหยือกนึง เพื่อไม่ให้กลิ่นอื่นอะปลอมปนเราก็ต้องเอาชาของเราเนี่ยเข้าไปจัดการกับมันก่อนให้มัน หอมชา นี่ครับล้างอุ้ยเห็นไหม ล้าง ล้างให้ทั่วๆ เพราะฉะนั้นนะกลิ่นอะไรที่มันมีอยู่อ่ะมันก็จะ ออกไปกับชาน้ำเนี่ยครับ อย่าไปเสียดายมันครับเพื่อรสชาติของสินค้าเรา อย่างน้อยความผิดพลาดมันจะได้ไม่มี อย่าไปเสียดายมันแค่นิดเดียว ทำครั้งแรกครับตอนเช้า นะโอเคครับฝากทิ้งด้วย อ่ะมาโอเคขอบคุณครับ เราจะใช้ชาแดง ชาแดงเนี่ยถุงนี้นะเวลาสั่งซื้อชาแดงคนกาแฟนี่แหละครับ เราจะใช้อยู่ที่สามช้อนดำพูน สามช้อนดำพูนเดี๋ยวนี้หลบก่อน สามช้อนดำพูน หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็จะใช้น้ำอ่ะทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะเดี๋ยววันนี้จะตวงให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เราก็จะมาดูว่าเอาแค่พอท่วมๆก่อน อันนี้ไม่พอเดี๋ยว เราจะเติมอีก อีกสองร้อยห้าสิบ อืม อันนี้เป็นห้าร้อยน้ำแรกอ่ะเราก็จะใส่ เอ่อเยอะหน่อยเพราะว่าจุดเริ่มต้นก็คือชามันแห้งอยู่มันก็จะซึมซับน้ำ นะครับ ง่ายๆง่ายๆ เราจะค่อยๆสกัดไปเป็นน้ำๆไป เรียบร้อยเราก็จะมาเก็บไว้ก่อน ในน้ำแรกครับ ดูสีดูสี เห็นไหมจะเข้มข้นมาก หลังจากนั้นเราก็น้ำที่สอง เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย เป็นหนึ่งพัน นี่คือน้ำที่สอง ถ่ายไปถ่ายมาอย่างนี้ครับเพื่อเราจะได้สกัด สารที่อยู่ในตัวชาออกมาให้มากที่สุด เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเราใส่น้ำตาลกันก่อนดีกว่าน้ำตาลทรายนี่ครับเราใช้อยู่ที่แปดช้อน แปดช้อนพูนนะ แปดช้อนพูน หนึ่งพูนเท่าที่พูนได้แหละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืมเรียบร้อย อ่ะมาเราสกัดชากันต่ออีกรอบหนึ่งอันนี้น้ำเราหนึ่งพันแล้วนะเราใส่เข้าไป อืม แล้วก็มาเก็บไว้ก่อน ต่อไปเติมน้ำต่อ พันสองห้าสิบ พันห้า พันห้า เหมือนเดิม นี่น้ำสามครับ สีก็จะเริ่มจืดไปเรื่อยๆ น้ำสามน้ำสาม อืมเก็บ เหลืออีกสองร้อยห้าสิบ เหลืออีกสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสุดท้าย น้ำที่สี่ หมด น้ำที่สี่ เรียบร้อยอ่าเราก็ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว อ่าเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บ ให้มันเย็น เหมือนเดิมเราจะเก็บไว้ก่อน ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปแช่แช่ผมจะแช่ในถังน้ำแข็งเก็บเอาไว้รอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเอามาเสิร์ฟอีกทีหนึ่งนะอย่าลืมนะตอนนี้ยังขายไม่ได้นะเรายังเสิร์ฟไม่ได้นะเพราะว่ามันจะไปละลายน้ำแข็งทำให้รสชาติอ่ะมันจืดนะครับ